อย่าเพิ่งใช้วิตามินซีถ้าคุณยังไม่รู้ 3 เรื่องนี้ ใครที่กำลังสนใจหาซื้อผลิตภัณฑ์วิตามินซีคุณต้องดูคลิปนี้เลยนะคะ เพราะวันนี้ไซมีเทคนิคการใช้วิตามินซีอย่างถูกต้องมาฝากกันค่ะ เรื่องแรกเลยใครที่กำลังกินอาหารเสริมประเภทวิตามินซีอยู่บ้างคะ ดร.แอนจารีมาโต แพทย์ผิวหนังชื่อดังจากประเทศอังกฤษ เจ้าของหนังสือ The Skincare Bible กล่าวว่าการทานอาหารเสริมประเภทวิตามินซีเพื่อหวังว่าจะได้ผิวขาวกระจ่างใสนั้น เป็นความเข้าใจผิดอย่างมาก เพราะว่าความจริงแล้วเมื่อเรารับประทานวิตามินซีทางปาก วิตามินซีจะมีการดูดซึมในผิวหนังได้ค่อนข้างน้อย เพราะวิตามินซีส่วนใหญ่จะถูกเผาผลาญในลำไส้ ดังนั้นการทานลงบนผิวโดยตรง จึงมีประสิทธิภาพและเห็นผลมากกว่ามากเลยนะคะ เรื่องที่ 2 ค่ะ อย่างที่เรารู้กันแล้วว่าวิตามินซีเป็นสาร antioxidant ที่นอกจากจะทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสแล้ว วิตามินซียังจำเป็นสำหรับการสังเคราะห์คอลลาเจนอีกด้วยนะคะ ซึ่งไซแนะนำให้ใช้วิตามินซีร่วมกับวิตามินอ e ก็จะ work มากๆเลยค่ะ เพราะมันจะช่วยเสริมประสิทธิภาพซึ่งกันและกันทำให้สารสกัดออกฤทธิ์อย่างเห็นผลมากขึ้นด้วยนะคะ เรื่องที่ 3 ค่ะ วิตามินซีเป็นสาร antioxidant ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าสามารถปกป้องผิวจากรังสี UV ในแสงแดดได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำคือทาครีมหรือเซรั่มที่มีส่วนผสมของวิตามินซีในตอนเช้าก่อนที่เราจะทาครีมกันแดดนะคะ เพราะมันจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการปกป้องผิวจากแดดได้อย่างเห็นผลเลยค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับ 3 เรื่องที่ไซอยากจะบอกเกี่ยวกับการใช้วิตามินซีสำหรับใครที่อยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิตามินซีสามารถพิมพ์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พิมพ์ว่าวิตามินซีไซจะให้ทีมงานส่งคำแนะนำดีๆไปให้เลยค่ะ ติดตามคลิปดีๆแบบนี้ได้ที่นี่กับไซบ้านครีมนะคะ